สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทุกคนครับผมอ๊อฟครับแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับช่อง Money Hero ครับและนี่ก็คือรายการหุ้นเด่นรอบวันประจำวันที่ 29 มีนา 2564 ครับหุ้นติดสแกนทั้งหมดวันนี้นะครับ30 ตัวเราอัพให้ดูที่ TikTok เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนผมจะหยิบหุ้นมา 20 ตัวมาวิเคราะห์กันให้ดูนะแล้วก็วันนี้นะครับก็มีหุ้นหลายตัวที่น่าจับตานะครับหุ้นหลายๆตัวเลยเพิ่ง break high ครั้งแรกเพื่อที่จะเป็นเทรนขาขึ้นนะครับหรือว่าเพิ่งเปลี่ยนเทรนนั่นเองนะเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่านะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับหุ้นตัวแรกที่ติดสแกนมาก็คือเกียรติครับ KIAT ตัวนี้วันนี้นะครับมีการ break high รอบที่ 2 แล้วในคลื่นใหญ่ดูนะคลื่นใหญ่คือทรงนี้ครับขึ้นพักทะลุนี่คือการ break high รอบแรก ทิ้งตัวลงมาสะสมกำลังครับไม่หลุด low นะครับแล้วก็มีการดีดขึ้นไปวันนี้เป็นการ break high รอบ 2 ออกจากกรอบนะครับคลื่นชุดนี้ออกไปแล้วนะครับคลื่นย่อยก็มีการสร้างทรงได้สวยเหมือนกันขึ้นพักทะลุนี่คือคลื่นย่อยนะครับเห็นไหมว่าชุดหนึ่งเนี่ยมันจะมีได้หลายคลื่นพอสมควรนะ ถ้าเจอหลายๆคลื่นซ้อนกันแบบนี้นะครับเดาไว้เลยครับว่า sideway แน่ๆครับ <laughs> แต่ว่าก็เป็นสัญญาณที่ดีนะช่วง sideway ที่มี volume เข้าเนี่ยจะเป็นสัญญาณที่ดีมากครับเพราะเราเห็นนะครับว่า มันมีอะไรผิดปกตินั่นเอง ส่วนแนวต้านของเกียรตินะครับที่เป็นแนวต้านใหญ่วันนี้เขาไม่สามารถผ่านได้ก็คือ 0.65 ครับตรงนี้เลยนะฮะ 0.65 วันนี้ยังผ่านไม่ได้ครับแต่ก็มีโอกาสจะผ่านได้เหมือนกันรอติดตามนะครับพรุ่งนี้เฝ้าไว้ดีๆเลยนะเพราะว่าหุ้นจ่อแนวต้านมีโอกาสจะขึ้นได้มากกว่าลงนั่นเองครับถ้าออกจากกรอบนี้ได้ครับก็อาจจะวิ่งยาวเลยเดี๋ยวไปดูแนวต้านถัดไปของเกียรตินะครับเดี๋ยวผมไปดูที่ time frame week ให้ week มาก็ทรงสวยนะแนวต้านถัดไปก็มองที่ 0.74 นะครับแล้วก็โซนประมาณ 0.9 นะครับซึ่งเป็นแนวต้านในอดีตครับชุดนี้ฮะมีการวิ่งผ่านของราคาพอสมควรเลยนะครับก็เอาโซนนี้ครับเป็นแนวต้านถัดไปครับตัวถัดไปนะครับสามารถครับวันนี้ก็ break high ช่วงเย็นๆนี่เองครับถือว่าแรงดีมากๆนะครับในการที่ดันราคาขึ้นมาให้สามารถ break high ได้ หุ้นที่ดีนะครับเวลา break high เสร็จเนี่ยมักจะไม่ย่อลงมาละ ไม่ย่อลงมาแถวๆแนวต้านที่เป็นแนวรับนะครับชุดนี้สามารถก็แน่นอนฮะเลือกเทรนเป็นขาขึ้นเรียบร้อยแล้วถ้ามีการพักตัวลงมาพักไม่ลึกนะครับตรงนี้สามารถวางแผนการเล่นได้แต่ถ้าใครคิดว่าตรงนี้รับความเสี่ยงได้วางแผนการเล่นได้เลยนะครับจุด stop loss ของสามารถจะอยู่ที่โซน6บาท60 สตางค์นะครับส่วนแนวต้านถัดไปของสามารถนะครับมองไว้ที่8บาท40ครับ น่าจะถึงนะผมว่าเอาต้านถัดไปเลยแล้วกันนะครับ ต้านถัดไปของสามารถนะครับผมมองไว้ที่โซนประมาณ9บาท70ครับตัวถัดไปครับ VGI W2 วันนี้แม่วิ่งครับลูกก็เลยวิ่งด้วยเดี๋ยวไปดูคลื่นย่อยกันนะครับคือภาพรวมก็เป็นไซด์เวย์อยู่แล้วนะ แล้วก็คลื่นย่อยการกลับตัวมาชุดนี้ครับขึ้นพักทะลุ ลงมาสะสมกำลังครับไม่หลุดโลครับลงมาทำ double bottom เลยนะแล้วก็เด้งขึ้นนะครับแล้วก็สะสมกำลังต่ออยู่เงี้ย นานนะ คือเบรคครั้งแรกเปลี่ยนเทรนตรงนี้ฮะช่วงประมาณ ต้นเดือนกุมภาครับ แล้วมาออกจากกรอบได้ช่วงปลายเดือนมีนาครับนะสุดท้ายก็วิ่งจนได้นะ ใครรอได้ชุดนี้ครับ ก็ถือว่ามีความอดทนสูงมากๆครับ ชุดนี้ก็ได้กำไรกันไปแล้ว แต่ยังไม่จบเทรนด์นะครับ ยังขึ้นได้อีก แนวต้านใหญ่ของเขาอยู่ประมาณ 1.18 นะครับแนวต้านใหญ่ของเขา ใครที่ทนถือได้ก็ทนถือต่อนะครับ ใครที่แบบ ทนไม่ได้ชอบซื้อๆขายก็เวลาเราขายไปแล้ว จังหวะที่เราจะเข้าใหม่ก็ดูแนวรับดีๆนะครับ ถ้าไม่หลุดแนวรับถึงเข้าได้นะครับ ส่วน VGI W2 ตัวนี้นะครับ จุด stop loss จะอยู่ที่ 0.73 นะ ตัวถัดไปครับ UTP ครับ อันนี้ก็ภาพรวมเป็นขาขึ้นแน่นอนอยู่แล้วครับ แต่ว่าชุดนี้พักตัวค่อนข้างลึก พักตัวค่อนข้างนานนะแต่ว่าเขาก็สร้างจุดกลับตัวแล้วนะ เห็นไหม ขึ้นพักทะลุนะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูในคลื่นย่อย นี่ครับ โซนนี้ครับ ขึ้นพักทะลุสะสมกำลังไม่หลุด low สูตรเดิมเลยครับนะสูตรเดิมเลยไม่หลุด low เสร็จปุ๊บ break high เป็นเทรนได้ ตัวนี้โชคดีหน่อยที่สะสมกำลังไม่นานครับ พักแค่ประมาณ 6-7 วันเท่านั้นเองแล้วก็ break high ได้ครับ บางตัวสะสมกำลังนานมาก อย่าง VGI วันนี้ติดสแกนมา เดี๋ยวพาไปดูว่านานขนาดไหนนะครับ ตัวแม่นะ ตัวลูกก็แค่เดือนเดียวเนาะ ตัวแม่ก็น่าจะนานกว่า 1 เดือนนะ เอาละครับ ตัว UTP ตอนนี้ก็เป็นเทรนขาขึ้นแล้วนะครับ สามารถวางแผนการเล่นได้ แนวต้านถัดไปนะครับ 20.7 นะครับ น่าจะไปถึงได้ไม่ยากครับ ส่วนจุด stop loss 17.50 ครับ ตัวถัดไปครับ SKE ตัวนี้ break high มาตั้งแต่วันศุกร์แล้ว วันนี้ก็เปิดกระโดดวิ่งต่อครับ เนี่ยชุดนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็น breakaway gap ได้นะครับ ใครจะเทรดตัวนี้วาง stop loss ไว้ที่โซน 1.02 นะครับ ส่วนแนวต้านมองไว้ที่ 1.31 ครับ น่าจะไปถึงได้ไม่ยากนะ ใกล้ๆนะครับ ส่วนใครมีแล้ว run trend ต่อนะครับ run trend ต่อไปก็ยก stop loss จากโซน 0.87 นี่นะครับ มาไว้ที่ 1.02 ได้ครับ ตัวถัดไปครับ ML นะครับ วันนี้เบรกหรือเปล่า เดี๋ยวขอตีแนวต้านหน่อย เบรกครับ แล้วก็ยืนได้ด้วยนะครับ high เดิมของเขา 1.26 ครับ วันนี้ปิด 1.29 ถือว่ายืนได้ผ่าน high ได้นะครับ ตัวนี้ก็เลือกเทรนชัดเจนครับว่าเป็นขาขึ้นแล้วนะครับ คือหลังจากออกจากกรอบมาได้ตรงนี้เนี่ยเขาจะมีแรงขายอยู่แล้วนะครับ กรอบ sideway เขาค่อนข้างนานนะครับสะบัดมานานมากแล้วก็ออกมาได้เป็น big white พอเป็น big white เสร็จปุ๊บเขาก็จะเริ่มพักตัวครับ จังหวะพักตัวนี่แหละเป็นจุดวัดใจเลย ถ้าจะไปต่อนะครับเขาจะลงไม่ลึกเนี่ยลงไม่ลึก พอลงไม่ลึกเสร็จต้อง new high ให้ได้ด้วย แบบนี้ครับถึงจะเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ แล้วก็พร้อมที่จะวิ่งต่อได้สำหรับ ML นะครับ แนวรับหรือว่าจุด stop loss เนี่ยจะอยู่ที่ 1.12 นะครับ ส่วนแนวต้านเดี๋ยวผมขยายกราฟนิดหนึ่งนะ แนวต้านถัดไปนะครับ ผมมองไว้ที่ 1.50 ครับ แล้วก็ถัดไปอีกก็มองไว้ที่ 1.60 ครับ ตัวถัดไปครับ Human ตัวนี้ก็เป็นขาขึ้นครับ คล้ายๆกันกับตัวเมื่อกี้เลยเนาะออกจากกรอบมาได้ครับ ชุดนี้นะออกจากกรอบแล้วก็พักตัว พักตัวแป๊บหนึ่งออกจากกรอบแล้วก็พักตัวอีกครับ ตัว Human เนี่ยค่อนข้างที่จะพักตัวบ่อยนะแล้วก็พักตัวลึก ไม่มีการขึ้นแรงๆให้เห็นเลย แปลว่านะครับการเล่นรอบถัดไปนี้ก็คือเวลาราคา new high เราก็อาจจะแบ่งขายทำกำไรออกไปเลยนะครับแล้วก็รอให้เขาพักตัวแล้วค่อยเล่นใหม่นะเพราะว่านิสัยเขาเป็นแบบนี้มา 2 รอบแล้ว รอบนี้ไม่รู้จะเป็นอีกหรือเปล่านะครับ Human มีแนวต้านอยู่ที่ 11.70 นะครับ ส่วนจุด stop loss นะครับ เราเลื่อนขึ้นมาละ เพราะว่ามีคลื่นใหม่นะครับ stop loss อยู่ที่ 9.75 ครับ จังหวะนี้นะขึ้นพักทะลุนี่คือรอบใหม่ของเขานะ ถ้าลงมาสะสมกำลังไม่หลุด 9.75 ตรงนี้ก็มีโอกาสที่จะขึ้นได้ต่ออย่างน้อยๆแนวต้านเดิมครับ ตัวต่อไปครับ VGI ครับ เนี่ย sideway ครับ เดี๋ยวพาดูกรอบใหญ่เลย กรอบใหญ่ก็ sideway นานมากนะครับ ขึ้นพักทะลุ เห็นไหมลงมาสะสมกำลังครับ กรอบเล็กก็มีนะครับ ขึ้นพักทะลุพักทะลุลงมาสะสมกำลังครับ เล็กกว่านั้นอีกนะฮะก็มีนะ ขึ้นพักทะลุสะสมกำลังครับ <laughs> แต่สังเกตดีๆนะว่าแคบลงเรื่อยๆนะครับ นี่ก็เป็นสัญญาณที่ดีแล้วล่ะว่า อีกไม่นานจะเลือกข้างแล้วนะครับ จะขึ้นก็รีบขึ้นนะ คนรอเยอะนะครับตัวนี้ มาดูขึ้นย่อยล่าสุดของเขาดีกว่า ขึ้นพักทะลุเห็นไหมสะสมกำลัง ไม่หลุด low ใช่ไหม low อยู่นี่ 6.3 ไม่หลุดเสร็จก็มีขึ้นย่อยอีกขึ้นพักทะลุพักตัว ขึ้นพักซิกแซกทะลุนะครับเนี่ยขึ้นย่อยอีกแล้วนะครับ ขึ้นย่อยมีเรื่อยๆ แต่ผมแนะนำว่าใช้ 6.3 นี่แหละครับ เป็นจุด stop loss จะดีที่สุด เพราะว่ากรอบค่อนข้างกว้างนะครับ จนกว่าเขาจะ break 7.95 ไปได้นะ ถึงจะกลายเป็นเทรนด์ตอนนี้ก็อาศัยการเล่นแบบ sideway ไปก่อนครับ ใครไม่รีบก็ถืออย่างเดียวให้ไม่ต้องขายครับนะส่วนใครรีบก็อาจจะต้องซื้อๆขายๆไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าชุดนี้ผมมองว่าน่าจะมีการผ่าน 7.95 ได้ แล้วก็ take ตัวไปเป็นเทรนด์จนได้ในที่สุดนะครับนะใครมีก็ทนถือต่อไปครับตัวนี้ ตัวถัดไปครับดูโฮมครับ ตัวนี้ก็ล่าสุดนะครับ มีการกลับตัวแล้วหลังจากพักตัวมานานนะครับ พักตัวตั้งแต่ต้นเดือนมีนาครับนะแล้วก็มีการ break high เรียบร้อยแล้วครับ ปลายเดือนมีนาครับ ชุดนี้ก็มองว่าพร้อมจะไปต่อ แต่ไม่รู้จะไปเลยไหมนะครับ ถ้าลงมาสะสมกำลังจุด stop loss ของเขาจะอยู่ที่ 18.2 นะครับ ห้ามหลุดแนวนี้ครับ ถ้าหลุดแนวนี้ก็อาจจะเสียทรงได้ ส่วนแนวต้านไม่มีครับ แนวต้านใกล้สุดคือ 20.5 ถ้าเลยนี้ไปก็ไม่มีแนวต้านแล้วเพราะว่าเป็น all time high นะครับ ก็ run profit ตาม MACD ไปนะครับ เชื่อว่านะครับใครที่ run profit ตั้งแต่ช่วงโซนนี้เนี่ย แล้วก็เล่นตาม MACD นะครับ น่าจะยังไม่ได้ขายเลยนะ หรือว่าตาม Dow Theory ก็ยังไม่ได้ขายเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นใครอยากเปลี่ยนหลักพอร์ตตัวเองนะครับ ก็ทนถือหน่อยเวลาเจอหุ้นที่เป็นต้นเทรนด์นะครับ แล้วก็เจอหุ้นที่ติดเทรนด์ไปแล้ว ทนถือนิดนึงนะ ตัวถัดไปครับ BTS ครับ วันนี้สัญญาณค่อนข้างดีนะ sideway กรอบยักษ์นะครับ ผมให้จุด stop loss ไว้ที่ 8.7 นะครับ กรอบยักษ์เขาแนวต้านก็อยู่โซน 10.8 ครับ ตอนนี้ราคาก็ลงมาสะสมกำลัง น่าจะเริ่มกลับตัวแล้วนะ เนี่ยมีจังหวะขึ้นพักทะลุนะครับ น่าจะเริ่มกลับตัวแล้ว กรอบก็จะถูก ยกขึ้นมานะครับจากโซน 8.7 นะครับมาไว้ที่ low ล่าสุดใน sideway นี้ครับ sideway จะเริ่มแคบลง low ล่าสุดนะครับที่ใช้เป็น stop loss คือ 9.2 นะครับใครจะเทรดตัวนี้ให้ใช้ 9.2 เป็น stop loss นะส่วนราคาพักตัวลงมาถ้าไม่หลุดแนวนี้ก็มีโอกาสจะสะบัดกลับขึ้นไปต่อได้ อย่างน้อยๆนู่นนะฮะ 10.8 ครับน่าจะออกเป็นเทรนได้ในเร็วๆนี้นะครับสำหรับ BTS ครับ ตัวถัดไปครับ EE นะครับภาพรวมก็เป็นขาขึ้น เบรกกรอบสะสมกำลังเรียบร้อยแล้วนะครับชุดนี้นะสะสมกำลังในคลื่นใหญ่นะครับขึ้นพักทะลุเสร็จทิ้งตัวลงมาแล้วก็ไปทะลุคลื่นใหญ่ได้อีกครับส่วนคลื่นย่อยก็มีเหมือนกันขึ้นพักนะครับทะลุพักทะลุ break high 2รอบในคลื่นย่อยอันนี้เป็นเทรนด์แล้วชัดเจนครับสำหรับ EE ครับ จุด stop loss ของ EE อยู่ที่ 0.67 นะครับส่วนแนวต้านอยู่ที่ 0.84 ครับถ้าไกลกว่านั้นก็น่าจะเป็นโซน 1 บาทนะครับเป็นแนวต้านจิตวิทยาครับตัวนี้ก็วางแผนการเล่นได้ถือว่ามาดีครับตัวถัดไปครับ TPIPL ตัวนี้อยากจะให้จับตาดูดีๆเลยครับพรุ่งนี้ผมมองว่าน่าจะมีการเปิดกระโดดแล้ววิ่งขึ้นต่อได้สำหรับ TPIPL เพราะว่าในคลื่นใหญ่นะครับราคาชนแนวต้านที่ 1.86 วันนี้ overlap ขึ้นมาแล้วสูงสุดที่ 1.93 แล้วก็ถูกทุบลงมานะครับปิดที่ 1.86 แบบนี้ถือว่าปิดจ่อแนวต้านพรุ่งนี้มีโอกาสเปิดกระโดดวิ่งขึ้นได้ต่อครับส่วนคลื่นย่อยถือว่ามาดีครับคลื่นย่อยมีการ break high โซนนี้ละขึ้นพักทะลุสะสมกำลังครับไม่หลุด low แล้วก็ break high รอบ 2 เป็นเทรนด์แล้วก็พักตัว break high รอบ 3 ชุดนี้ก็แน่นอนครับเป็นเทรนด์แล้วเหลือแต่ว่าจะขึ้นเร็วหรือไม่เร็วเท่านั้นเองนะสำหรับ TPIPL นะครับจุด stop loss ของเขาจะอยู่ที่ 1.75 ครับถ้าไม่หลุดโซนนี้ก็จะยังไม่เสียทรงขาขึ้นครับ ส่วนแนวต้านนะครับแนวต้านถ้าผ่านโซน 1.86 ไปได้ให้มองไว้ที่2บาท4สตางค์นะครับชุดนี้เป็นแนวต้านในอดีตครับแล้วก็สูงสุดอยู่ที่ 2.18 ครับ ตัวถัดไปครับคอตโต้ทรงถือว่ามาดีมากๆนะครับทรงนี้จ่อต้านอีกแล้วจับตาดูดีๆครับพรุ่งนี้มีโอกาสที่จะกระชากผ่านแนวต้านไปได้ครับแนวต้านอยู่ที่ 1.69 ครับเป็นแท่งแดงแท่งนี้น่าจะผ่านได้นะ ถ้าผ่านได้นะครับก็เป็นสัญญาณที่ดีในการวางแผนการเล่นนะครับใครที่เทรดหน้างานเป็น day trade เป็นก็ตัวนี้ก็เอาเข้า list ไว้ได้ครับ เดี๋ยวไปดูจุดกลับตัวของเขาหน่อยดีกว่านะครับเพราะว่ากลับตัวกันมาช่วงโซนนี้ละใครที่วางแผนเล่นตั้งแต่กลับตัวแรกนะครับก็ run trend ต่อไปครับถ้าพรุ่งนี้ break high ได้อีกรอบหนึ่งก็จะเป็นเทรนขาขึ้นนะครับนะ break high รอบแรกกลับตัว break high รอบ 2 เป็นเทรนนะครับราคามีโอกาสจะกลับไป test high ที่ 2.08 ได้นะครับและพรุ่งนี้ถ้าผ่าน 1.69 ได้จุด stop loss ของเขาจะถูกเลื่อนขึ้นมานะครับจากโซนกลับตัวเลยนะครับขึ้นมาไว้ที่บริเวณ 1.57 ครับ ตัวถัดไปครับ PSTC ครับ วันศุกร์ที่แล้วนะครับทำท่าจะเบรกแต่ไม่ยอมเบรก ขึ้นพักทะลุพักนะครับ วันศุกร์ไม่เบรกครับ พอวันนี้เพิ่งมาลากนะ จริงๆเพิ่งมาลากช่วงตอนบ่าย 3:30นี่เองนะฮะ ถ้าจำไม่ผิดนะ PSTC pattern ที่จ่อ high อ่ะถ้าเวลาผ่าน high ไปได้เขาจะกระชากแบบนี้นะครับ ใครที่ชอบแบบ เทรด เร็วๆนะครับ คุณก็ต้องมาหาหุ้นที่ มี pattern ที่จ่อ high นะครับ คุณจะได้ของแล้วก็อาจจะได้ขายในวันเลยนะครับสำหรับ PSTC เนี่ยวันนี้ก็ break high 2รอบแล้วนะครับ เป็นเทรนด์ไปแล้ว ใครที่ ไม่ถนัดเฝ้ากราฟเฝ้าจอนะครับ ก็มาดูแผนการเทรดได้นะครับ เพราะว่าในระยะยาวหลังจากนี้ PSTC ก็อาจจะเป็นขาขึ้น แล้วก็มีโอกาสจะไป test high แถวโซนราคาประมาณ 2.24 ได้นะครับ ปัจจุบันนี้นะครับคลื่นย่อย PSTC เป็นขาขึ้นนะ จุด stop loss ของเขาจะอยู่ที่ 1.74 ครับ ตัวนี้ก็วางแผนการเล่นได้นะครับ แต่จริงๆอยากให้ราคามันย่อลงมานิดหน่อยนะ ถึงหน้าวางแผนการเล่นนะครับ เพราะว่าเล่นตรงนี้เนี่ยระยะห่างตรงนี้เนี่ยจากจุดทุนกับ stop loss มันน่าจะไกลกันไปนิดหนึ่งครับ แต่ยังไงก็เป็นตัวที่น่าสนใจอยู่ดีนะ ใครชอบก็ลองทำการบ้านดูนะ ตัวถัดไปครับ SHR ครับ ตัวนี้ภาพรวมแน่นอนขาขึ้นชัดเจนครับ แล้วก็วันนี้นะครับเจาะแนวต้านอ่ะ มันน่าสนใจตรงเจาะแนวต้านนี่แหละ 3.34 ครับ พรุ่งนี้มีโอกาสเปิดกระโดดแล้ววิ่งขึ้นต่อได้นะ เพราะว่ามาเจาะแนวต้านละ ถ้าตัว SHR นะครับ พรุ่งนี้ผ่านแนวต้านไปได้นะ จุด stop loss จะถูกเลื่อนนะครับ จากโซน 3.04 มาไว้ที่ 3.18 ครับ ตัวนี้เป็นตัวที่น่าสนใจมากนะ เอาเข้า favorite ไปเลยฮะ ส่วนแนวต้านนะครับ มองไว้ที่ 4 บาทครับ เป็นแนวต้านจิตวิทยาครับ ตัวถัดไปครับ CWT ตัวนี้ปิดสวยครับ ปิดเขียวเต็มแท่งนะครับ แล้วก็ อีกแล้วครับเจาะแนวต้านอีกแล้ว แนวต้านคือ 3.78 ใช่ไหมคือแนวต้านชุดนี้นะครับ ราคามาปิดจอแนวต้านแบบนี้ ถือว่าทรงดีครับ พรุ่งนี้มีโอกาสจะวิ่งต่อได้เหมือนกันครับ แล้วก็ขึ้นย่อยก็มาดีนะ ขึ้นพักนะครับ แล้วก็ทะลุเรียบร้อยแล้ว ทะลุเสร็จพักตัวสั้นๆ แล้วก็ทะลุอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นการ break high 2รอบเป็นเทรนด์แล้วนะครับ สำหรับ CWT นะครับ จุด stop loss จะอยู่ที่ 3.52 ครับ ส่วนแนวต้านถัดไปนะครับ เดี๋ยวผมขยายกราฟนิดนึง แนวต้านถัดไปของ CWT จะอยู่ที่โซนประมาณ 4 บาท 15 สตางค์ แล้วก็สูงสุดคือ 4 บาท 90 สตางค์ครับ ตัวถัดไปครับเมเจอร์ตัวนี้มาเรื่อยๆ มาเอื่อยๆ แต่ก็มานะครับ จุดกลับตัวแรกของเขานะครับ โซนนี้เลย ขึ้นพักนะครับ ทะลุ ทะลุเสร็จลงมาสะสมกำลังนิดเดียวครับ แล้ว break high เป็น big white ขึ้นไปได้ นี่คือจุดเริ่มต้นเทรนขาขึ้นของเขานะครับ แล้วก็มาเป๋นิดนึงนะครับ ชนแนวต้านใหญ่นะครับ ในคลื่นใหญ่ตรงนี้ พักตัวแต่สุดท้ายก็ผ่านไปได้ แล้วพักตัวอีกครับ สุดท้ายก็เปิด gap นะครับ อันนี้ก็เป็น breakaway gap นะครับ สามารถผ่านไปได้เหมือนกัน เห็นไหมว่าตัวเมเจอร์มีการยก low ขึ้นเรื่อยๆ ยก low ขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ยก high ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ในคลื่นย่อยชุดนี้ เห็นไหม อันนี้ก็ high ใหม่นะครับ นี่คือลักษณะของหุ้นที่เป็นเทรนขาขึ้นนะครับ เราไม่จำเป็นต้องซื้อตอนเบรกเสมอไปนะ เราซื้อตอนย่อก็ได้ ซื้อตอนย่อก็ได้นะครับ หรือว่าซื้อ 2 ไม้ก็ได้ ใครชอบเล่นเบรกก็ซื้อเบรก ย่อก็ซื้ออีกนะครับ เบรกซื้อย่อซื้อนะครับ แล้วก็หาจังหวะทำกำไรจากแนวต้านในอดีตก็ได้ หรือว่าทำกำไรจากเปอร์เซ็นต์ที่เราพอใจแล้วก็ได้เหมือนกันนะครับ วิธีเล่นมีหลากหลายไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ ถูกที่สุดคือเราได้เงินแค่นั้นก็พอครับ มาดูต่อนะครับสำหรับเมเจอร์หลังจาก break gap ชุดนี้มาแล้วนะครับ จุด stop loss ของเรานะครับก็จะ stop loss ตาม gap นะ ถ้า gap ถูกปิดนะครับก็จะทำให้หุ้นขึ้นแบบอ่อนกำลังนั่นเอง แต่ว่าถ้า gap ไม่ถูกปิดนะครับหุ้นจะขึ้นได้แรงมาก เพราะว่าตัวเมเจอร์ออกจากคลื่นใหญ่แล้วนะครับ ออกจากแนวต้านคลื่นใหญ่แล้วมีโอกาสที่จะขึ้นได้แรงเหมือนกัน จุด stop loss ของเขานะครับ ถ้าใช้ breakaway gap เป็นจุด stop loss จะอยู่ที่ 21.8 ครับ น่าสนใจทีเดียวครับตัวนี้ ส่วนแนวต้านนะครับของเมเจอร์โซนประมาณ 25 บาทถึง 26 บาทครับ เป็นแนวต้านในอดีตของเขาครับ ตัวถัดไปครับ DCC ครับ ตัวนี้ก็ปิดจ่อแนวต้านอีกแล้วนะครับ ในคลื่นใหญ่ ส่วนคลื่นย่อยก็จ่อเหมือนกันนะครับ แนวต้านอยู่ตรงนี้คลื่นย่อย <laughs> วันนี้ทรงแบบนี้เยอะนะครับ ถ้าผ่านได้นี่ถือว่าสวยเลยนะ แนวต้านคลื่นย่อยของเขาอยู่โซน 2.62 ครับ ถ้าผ่านได้เราจะใช้ 2.44 เป็น stop loss ครับ และแนวต้านถัดไปในคลื่นใหญ่อยู่ที่ 2.72 ครับ ถ้าผ่านได้ไปไกลแน่ๆครับสำหรับตัว DCC ครับ เดี๋ยวผมดูแนวต้านถัดไปดีกว่า แนวต้านถัดไปนะครับ มองที่โซน 3 บาทครับ เป็นแนวต้านจิตวิทยา แล้วก็3บาท50ครับ เป็น low high เก่าในอดีตนั่นเองครับ ตัวถัดไปนะครับ ตัวที่ 19 แล้ว AAV ครับ ตัวนี้ก็มาเฉยๆเหมือนเมเจอร์เลย ค่อยๆขึ้นนะครับ แต่ก็ไกลแล้วแหละ จริงๆตัว AV เนี่ยเขาไม่มีการสร้างคลื่นย่อยสวยๆเลยนะ เพราะว่าขึ้นมาถึง 3.06 แล้วทิ้งเลยนะครับ ดูคลื่นเขานะ ขึ้นพักทะลุพักทะลุ พักตัวครับ เห็นไหมดู high ดู high นะครับ นี่ยก high นะครับ แล้วก็ low ยก low ยก low นะครับ low ล่าสุดอยู่ตรงนี้ ใครได้ของแถวนี้ 2.2 2.5 นะครับ ลงมาตรงนี้น่าจะได้เปรียบ แต่ว่าข้อเสียของเขาคือขึ้นช้านั่นเองนะ ขึ้นช้านะครับ <laughs> ไม่หลุด low ก็ดีครับ เป็นสัญญาณที่ดีนะครับ ว่าหุ้นจะเป็นขาขึ้น แต่ว่าเวลากลับขึ้นไปเนี่ยขึ้นช้านะ ไม่เหมือนลงทิ้งทีเดียวนะครับ ก็มีข้อเสียนะครับ หุ้นแต่ละตัวก็มีข้อดีข้อเสียของเขาไปนะ แต่ส่วน AV นะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแนวต้านที่ให้ไปแล้วนะครับ 3 บาท แนวต้านแรกเป็นแนวต้านจิตวิทยาครับ แล้วก็ไฮเดิมคือ 3.06 ครับ ไม่รู้จะมาถึงไหมวันนี้คือเนี่ยชนแนวต้านนะครับ แนวต้านคลื่นย่อยชุดนี้ขึ้นพัก เปิดขึ้นมาชนปุ๊บแล้วปิดแท่งแดงครับ อันนี้ก็ถือว่าไม่สวยเท่าไหร่นะ ถ้าผ่านได้น่าจะดีกว่านะครับ ก็ต้องลุ้นนะครับว่าย่อลงมารอบนี้จะหลุด low ไหมนะครับ low ล่าสุดของเขานะ ผมมองไว้ที่ 2.72 ครับ ถ้ามันหลุด 2.72 นะครับ มีโอกาสที่จะพักตัวสั้นๆนิดเดียวแล้วก็ break high ขึ้นไปต่อนะ ก็ลุ้นครับ ขอให้ผ่านไปได้แล้วกันนะในคลื่นใหญ่นะครับ ส่วนแนวต้านถัดไปนะครับ ถ้าผ่านโซน 3.06 ได้ให้มอง 3.30 ครับ เป็นแนวต้านถัดไป ตัวสุดท้ายครับ ERW ครับมาแล้วนะครับ หลังจากเพิ่มทุนใช่ไหมตรงนี้ถ้าจำไม่ผิดนะ ราคา break high น่าจะไปนะครับ แต่เพิ่มทุนก็ร่วงลงมาครับ ก็มีแต่คนหนีนะครับ ใครที่ cut loss นะครับ ตามจุด high low ก่อนหน้าหรือว่าจุด stop loss ที่ทางรายการให้ไปนะครับ ต้องขอชมเชยครับว่าเป็นคนที่มีวินัยมาก เพราะว่ามันหลุด stop loss เราทำได้คือ cut loss นั่นเองครับ แต่ว่าพอลงมาได้ไม่เท่าไหร่ครับ ก็มีการดีดขึ้นพักทะลุก็จุดซื้อใหม่มาอีกแล้ว ก็ตรงนี้เลย เพิ่ง cut ก็ได้ซื้อใหม่นะครับนะก็สัญญาณมาก็ต้องเล่นครับ ใครที่ชอบหุ้นตัวนี้เป็นพิเศษนะครับ สัญญาณมาก็ต้องเล่นตามนะครับ ทุนล่าสุดนะครับ ถ้า ทุกคนนะครับเล่นตามสัญญาณนะก็จะได้ของที่ประมาณ 4.26 นะครับ ปัจจุบันนี้ราคาก็ กลับมาแล้วนะครับ ขึ้นพักทะลุสัญญาณการกลับตัวแรกนะครับ แล้วก็ พักลงมาแล้วก็ break high ได้อีกรอบหนึ่งนะครับ เนี่ยก็เป็นเทรนด์ซะแล้วครับสำหรับ ERW ครับ จุด stop loss ล่าสุดของเขาจะอยู่ที่ไส้นี้ครับ 4.26 นะ ให้เป็นจุด stop loss ไว้นะครับ ส่วนแนวต้านถัดไปนะครับ ถ้าออกจากโซนนี้คือต้องเป็นขาขึ้นแล้วนะ แนวต้านถัดไปก็มองไว้ที่โซนประมาณ 5.50 นะครับ แล้วก็มองไว้ที่ประมาณ 6.50 ตามลำดับนั่นเองครับ ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์หุ้นทั้ง 20 ตัวในวันนี้ครับ ชอบตัวไหนนะครับ อย่าลืมเอากลับไปทำเป็นการบ้านนะครับทำ MM ดีๆ แล้วก็ดูงบดูพื้นฐานดีๆด้วยนะครับ ว่าหุ้นที่เราจะเลือกลงทุนนั้นมีพื้นฐานกิจการเป็นอย่างไรครับ อย่าลืมนะครับว่าการลงทุนมีความเสี่ยงครับ เราควรศึกษาให้ดีทุกครั้งก่อนที่จะทำการลงทุนนั่นเองครับ เอาละครับ เดี๋ยวช่วงถัดไปไปดูคอมเมนต์สักเล็กน้อยนะครับ คือคอมเมนต์ที่ผมเห็นล่าสุดเนี่ย มีถึง 28 ไลค์เลยนะ จากคุณ แอนหรือคุณแอนนะครับ ถ้าอ่านผิดขออภัยนะ คุณแอนก็บอกว่านะครับ อยากให้ทำคอนเทนต์หุ้นพักตัวพร้อมวิ่งค่ะ เพราะส่วนใหญ่หุ้นที่ติดสแกนมาคือพุ่งไปแล้ว เข้าไปคือดอย หรือไม่ก็ต้องรอพักตัวอีกหลายวันค่ะนะเป็นคอนเทนต์ที่น่าสนใจนะครับ แต่ก็ไม่มีใครรู้หรอกว่า พักตัวแล้วมันจะขึ้นไหม ถ้าจะ เล่นสไตล์นี้นะครับ ก็ต้องกล้า cut loss จุด stop loss มันไม่ไกลอ่ะมันตื้นมากๆนะครับ ถ้าราคาหลุดคุณก็ต้องมีวินัยในการ cut loss บางทีเราก็อาจจะเสียนะครับ เสียในจังหวะที่ไม่ควรเสีย เพราะว่าเทรนด์ใหญ่ยังเป็นขาขึ้นอยู่ เราก็ต้อง stop loss ตามเทรนด์ย่อยไป แต่ก็มีข้อดีอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่าทำ position sizing ออกมาแล้วได้หุ้นเยอะ พอได้หุ้นเยอะความเสี่ยงน้อย เวลาราคาดีดขึ้น new high กำไรเยอะมากๆด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็มีข้อดีข้อเสียนะ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะรับได้หรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับ ถ้าคอนเทนต์นี้นะครับมีคนเห็นไหมกดไลค์มา 28 ไลค์เลยนะครับ แล้วก็มี ความคิดเห็นนะครับ ใต้คอมเมนต์ของคุณแอนประมาณ 7 ความคิดเห็นนะครับ มาดันเลยนะฮะ <laughs> โอ้โหคนชอบนะครับ คนชอบเยอะนะ น่าสนใจนะครับ ต้องขอบคุณคุณแอนส์มากนะครับ ที่นำเสนอคอนเทนต์ให้กับทางทีมงาน Money Hero ครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปพิจารณานะ ถ้าผมทำออกมาแล้วนะ คอนเทนต์นี้นะครับ ถ้าทำออกมาแล้ว คนดู เกินนะครับ เกินหมื่นขึ้นไป เกินหมื่นขึ้นไป ผมจะทำเรื่อยๆนะ แต่ถ้าไม่ถึงนะต้องพิจารณานะครับ <laughs> เอาเป็นว่ายังไงก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ คุณแอนก็เป็นสมาชิกกับ Money Hero มา 3 เดือนแล้ว ขอขอบคุณมากที่ support ช่อง Money Hero ครับ แล้วก็ใครที่อยากจะถามคำถามหุ้นนะครับ นะอยากถามคำถามหุ้นก็สามารถพิมพ์ชื่อหุ้นนะครับ ตามด้วย #MoneyHero แบบนี้นะครับ ส่งกันเข้ามาได้เยอะๆนะครับ ที่ใต้ คลิปของรายการหุ้นเด่นรอบวันนะครับ เราจะทำการรวบรวมชื่อหุ้นที่เพื่อนๆขอมาไปตอบในรายการ #MoneyHero ครับ ซึ่งลงให้ดูทุกเช้าวันอาทิตย์ครับเนี่ยก็เป็นรายการใหม่ของผมนะครับ คือวันอาทิตย์ผมก็อัพคลิปนี้ให้ดูกันนะครับ ก็รวบรวมมาจากเพื่อนๆที่ขอกันเข้ามาเนี่ยนะครับ10 ตัวนะครับ ใครที่อยากจะถามว่าหุ้นตัวเองเป็นเทรนขาขึ้นขาลง stop loss ตรงไหน take profit ตรงไหนนะครับ ก็สามารถถามกันเข้ามาได้เยอะๆแบบนี้ครับ ตามกติกานะ ถ้า ไม่มี hashtag Money Hero นะครับแบบนี้นะครับคือทีมงานมองไม่เห็นนะครับสีฟ้าเนี่ยทีมงานเราจะมุ่งเป้าไว้ที่สีฟ้าอย่างเดียวเลยถ้ามีสีฟ้าก็จะรีบเข้าไปดูครับมีชื่อหุ้นอะไรแกก็จะจดไว้นะครับนะเพราะฉะนั้นส่งมาให้ถูกกติกาด้วยนะครับเอาละครับก่อนจากกันไปวันนี้ผมขอประชาสัมพันธ์สักหนึ่งเรื่องแล้วกันนะครับตอนนี้ Money Hero เปิดคอร์สมาราธอนรุ่นที่ 3 แล้วนะครับใครสนใจก็รีบสมัครกันเข้ามานะเราเปิดรับกันถึงวันที่ 16 เมษายนนะครับแล้วก็เริ่มสอนพื้นฐานวันที่ 17 และก็ 18 เมษายนครับแล้วก็ 19 เมษายนเราจะเริ่มเรียนแบบไลฟ์สดหน้างานเลยนะครับตลาดหุ้นเปิด 10 โมงนะครับแล้วก็ไลฟ์ช่วง 10 โมงเลยแล้วก็ยาวไปถึงเที่ยงเลยนะครับพาเพื่อนๆดูหุ้นกันนะครับว่าหุ้นตัวไหนมีโอกาสวิ่งมีโอกาสไปตัวไหนน่าสนใจนะครับก็จะดูกันที่หน้างานเลยนะเพราะฉะนั้นใครสนใจคอร์สนี้แล้วพลาดมาแล้ว2รุ่นนะครับรุ่น 3 ห้ามพลาดเลยทีเดียวครับแล้วก็รับถึงวันที่ 16 นะครับหลังจาก 16 จะไม่รับแล้วนะเพราะว่าถ้าเข้ามากลางคันนะครับยังไงก็เรียนไม่รู้เรื่องหรอกตามเพื่อนไม่ทันแน่ๆครับอย่าลืมนะครับใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ตรงนี้เลยครับผมขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ Line @moneyhero ครับก็มาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วนะครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเราช่อง Money Hero ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปดีๆต่อไปนั่นเองครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับแล้วพบกันใหม่กับรายการหุ้นเด่นรอบวันวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ